ได้ถ่ายทอดไปเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัว ซึ่ง ผู้ที่เรียนสังคมศึกษาจะต้องชี้ชัดได้ นะไม่ได้เป็นครูก็ช่างไม่ได้เป็นอาจารย์ก็ช่างแต่ถ้าเรียนศาสตร์สิ่งนี้สามารถมองธุรกิจของตนเองได้ มองไปจนถึงภูมิศาสตร์มองไปจนถึงประวัติศาสตร์แล้วก็มองไปจนถึงเศรษฐศาสตร์ว่าศาสตร์ตัวนี้สามารถมาสร้างมูลค่าให้เราอย่างไรดังนั้นในระดับ Master Degree จึงค่อนข้างที่จะมองได้ไกลกว่าผู้ที่จบในระดับปริญญาตรี นะคะผู้ที่จบปริญญาตรีเพียงท่องจำอ่านหนังสือมากๆพยายามทำความเข้าใจในขอบเขตพื้นที่ของตนเองเข้าใจแต่ ยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างเชี่ยวชาญ หรือแจ่มแจ้งหรือชัดเจนตามกระบวนการหรือตามรูปแบบโครงสร้างที่มันน่าจะเป็นไปได้ แม้แต่ลักษณะคำพูดเนี่ยเราจะให้คนที่จบในระดับปริญญาโทกับคนที่จบในระดับปริญญาตรีให้ไปถือไมค์ในการ presentation บางอย่างในการนำเสนอบางอย่างเนี่ยนะคะเราจะพอเราฟังจบเราจะรู้ว่าในระดับ Master Degree เนี่ยจะค่อนข้างที่จะพูดได้ ลุ่มลึกจะลึกได้ขนาดไหนไม่รู้แหละแต่จะพูดได้มากกว่าในระดับปริญญาตรีอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของการศึกษา นะคะถ้าสมมติว่าคนเรียนมาแล้วยังไม่ได้ไปประกอบวิชาชีพนะแต่ถ้าสมมติว่าคนจบปริญญาตรีแต่ว่าเป็นวิทยากรเคยเป็นอาจารย์มาก่อนก็เป็นอันนั้นเขาถูกการฝึกทุกวันทุกวันทุกวันจนเขาเชี่ยวชาญเอาแบบจบมาหมาดๆแล้วยังไม่ได้มีงานทำเนาะและให้มาพูดเฉพาะศาสตร์ศิลป์ของตัวเองเนี่ยนะคะดังนั้นการพูดลุ่มลึกการพูดแบบเข้าใจและการอธิบายได้มากกว่าเนี่ยในระดับปริญญาโทจะต้องอธิบายได้มากกว่าในระดับปริญญาตรี ด้วยหลักความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้นนะคะดังนั้นศาสนาจึงหมายถึงนะคะมันไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ ไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะไม่ใช่อิสลามซิกนะครับพราหมณ์ฮินดูนะคะไม่ใช่ศาสนาอื่นๆนะแต่มันหมายถึงทั้งความเชื่อ ความศรัทธา การปฏิบัติตามพิธีกรรมที่แสดงถึงความเชื่อในสิ่งนั้นไม่ว่าแต่สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามไม่ว่าแต่คนนั้นจะไปไหว้นะคะจะไปไหว้ศาลปู่ตาจะไปไหว้ศาลเจ้าจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมจะไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูก็ตาม อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเชื่อและศรัทธา ใน รูปแบบทางจิตวิญญาณของเขาเพราะว่าคนเรามันมีบางคนก็ศรัทธาปลัดขิกบางคนก็ศรัทธาไสยศาสตร์ บางคนก็เชื่อว่าอำนาจของไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยจะนำมาซึ่งความสุขสำเร็จความโชคดีบางคนก็มีความเชื่อในคาถาอาคมบางคน ก็มีความเชื่อในเทพเจ้าบางคนก็มีความเชื่อในคำสอนบางคนก็มีความเชื่อในตัวของตัวเองนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่อาศัยอย่างอื่นแต่มันก็ถือว่าเป็นศาสนาอยู่ดีก็คือความเชื่อเชื่อในตัวเองหรือศรัทธาในตัวเองก็เป็นรูปแบบลักษณะหนึ่งของศาสนา เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผู้ที่เรียนสังคมศึกษาจะต้องอธิบายได้อย่างครอบคลุมเป็นดีไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ คุณจะต้องเป็นคนมีศาสนาเพราะการมีศาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอันนั้นเรากำลังอธิบายของการที่เป็นคนมีศาสนาและไม่มีศาสนา แต่ผู้ที่กำลังอธิบายหรือกำลังโต้กับเราอยู่นั้นเขา อาจจะกำลังบรรยายถึงว่าไม่มีศาสนาก็ได้ไม่ต้องนับถือพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูก็ได้มาเชื่อมั่นในตัวเองมาศรัทธาในตัวเองก็ประสบผลสำเร็จได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แปลว่าภายในใจของเขานะเขาก็มีศาสนาเพราะว่าหลักความเป็นจริงจริงๆศาสนามันคือความเชื่อความศรัทธาและวิธีการปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนหนึ่งเกิดขึ้นเขาจะไม่ปฏิบัติอะไรเลยอย่างเช่นเขาอยากจะเป็นคนเก่งมากเขาอยากจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เขาจะต้องฝึกฝนตนเองนะคะเขาต้องฝึกฝนตนเองเขาต้องเชื่อว่าเขาต้องทำได้และเขาจะต้องสร้างพลังแรงจูงใจก็คือความศรัทธาเนี่ยในสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยให้มันเกิดผลเกิดประโยชน์ เกิดขึ้นกับเขาเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าเขาได้ซึ่ง สาขานี้ อาชีพนี้มันจะสร้างความมั่นคงให้กับเขาได้มันก็เหมือนกับนักศึกษาที่ต้องมานั่งฟังอาจารย์พูดอยู่เดี๋ยวนี้แหละก็ต้องใช้ความเชื่อของตัวเองความศรัทธาพลังของตัวเองทั้งที่ทุกคนเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ได้กินกาแฟเลยบางคนอาจจะมีปัญหาครอบครัวอยู่ตอนนี้บางคนอาจจะยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมบางคนอาจจะโอ้โหงานประจำค้างเติ่งอยู่รอฉันไปเคลียร์อยู่เนี่ยฉันต้องใช้ระยะเวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าในการเข้ามาเรียนกับอาจารย์ yasothara เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะต้องสละ จะต้องสละจะต้องสร้างความเข้าใจจะต้องเชื่อมั่นว่าการเข้ามาเรียนรู้การสอนสังคมโดยอาจารย์ yasothara เป็นผู้บรรยายจะนำไปซึ่งความรู้ความเข้าใจและก็ความกระจ่างแจ้งอันนี้ก็คือ สังคมศึกษาจะต้องมี ความคิดเป็นพื้นฐานอย่างนี้จึงสามารถที่จะอธิบายในรูปแบบของศาสนาได้อย่างชัดเจนนะคะดังนั้นอาจารย์จึงบอกว่าการสอนสังคมศึกษาเวลาเขาให้คุณไปบรรยายเรื่องศาสนาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ต้องระวังเลยแหละสอง วิถีชีวิตหนึ่งต้องระวังเลยนะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ต้องระวังเลยเพราะเมื่อเราอธิบายผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะฮะ เพราะว่าคนฟังเนี่ยเขาก็ฟังอยู่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะมันจริงหรือไม่จริงนะคะอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเราก็จะต้องมีความรู้อย่างชัดเจนมีความเข้าใจอย่างชัดเจนดังนั้นเป็นไปไม่ได้ว่าการเรียนในระดับปริญญาโทจะทำให้เรารู้ทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นตัวการันตีแต่ปริญญาโทจะบอกเคล็ดลับในเรื่องของกระบวนการวิธีการการขยายองค์ความรู้และการเข้าถึงองค์ความรู้ แต่องค์ความรู้ทั้งหมดนั้นอยู่ที่ตัวของเราที่จะต้องไปสืบเสาะแสวงหาศึกษาเพิ่มเติมนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้นะครับจากกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดนะครับอันนี้เกิดจากประสบการณ์เรียนมาตลอดระยะเวลา 20 ปีของอาจารย์ yasothara เรียนจบปริญญาตรีนะคะ5 ปีต่อปริญญาโทตีไปเลย5 ปีต่อปริญญาเอกตีไปเลย5 ปีแต่จะจบภายในกี่ปีก็ช่างเรื่องของคุณมันเล่นไป15 ปีแล้วแล้วอาจารย์ก็พักประมาณอีก5 ปีเข้าเป็นปีที่6อาจารย์ก็มาเรียนต่อในระดับปริญญาเอกอีกใบหนึ่งการสอนสังคมศึกษาก็เพิ่งจบไปนะคะดังนั้นอาจารย์ก็สามารถที่จะวางโปรแกรมของตัวเองได้ว่าจะจบอย่างไรอย่างแบบมีคุณภาพและจบอย่างไรแบบจะมีความรู้แล้วก็จบอย่างไรที่จะปิดฉากชีวิตการเรียนของตนเองให้ดีที่สุดและก็ perfect ที่สุดในฐานะที่เราเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยอย่าให้เสียที มีงานส่งอาจารย์ขนาดไหนมีความรู้ความเข้าใจขนาดไหนนะคะสร้าง Impact Factor ของตนเองในฐานะตัวเองเป็นนักเรียนได้ขนาดไหนและสิ่งเหล่านี้เองนะครับเพื่อนฝูงก็จะเกิดความจดจำว่าเฮ้ยมีคนหนึ่งนะที่มาเรียนสังคมเนี่ยเก่งมากเลยแจ๋วมากเลยเธอแหวกแนวมากแต่ว่าเธอมี imagination สูงเธอมีจินตนาการสูงมากเธอมี soft power ที่ลึกซึ้งแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของศาสตร์ศิลป์การสอนสังคมศึกษาได้อย่างเจนจบมากเลยอย่างเงี้ยเธอเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นการที่เราไปสร้าง story ที่ไหนก็ตามทุกคนจะต้องจดจำเราได้ไม่ว่าแต่เราจะเป็นวิทยากรที่จะเผยแผ่ความรู้ไม่ว่าแต่เราจะเป็นครูที่ต้องให้ความรู้นักเรียนหรือไม่ว่าเราจะเป็นอาจารย์ที่จะต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ระดับสูงให้กับนิสิตนักศึกษาไม่ว่าแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือในระดับ PhD ด็อกเตอร์นั่นเอง หรือ อาจจะได้รับเชิญพิเศษให้ไปบรรยายในหน่วยงานราชการต่างๆที่มีครูมีระดับผู้บริหารระดับสูงทหารตำรวจต่างๆเหล่านี้ซึ่ง เขาเรียกว่าวิชาชีพชั้นสูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสร้างให้ใครได้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเทียบเทียมกับใครได้เลยมันเป็นสิ่งที่ตัวเองจะต้องสั่งสมภูมิปัญญาเรียนอย่างบ้าคลั่ง นะคะสั่งสมภูมิความรู้อย่างสุดโต่งหรือ สลักเป็นสลักตายกับการอ่านหนังสือแล้วจะต้องเข้าใจกับหนังสือเล่มนี้ให้ได้ทำไมฉันอ่านหนัง 10 รอบแล้วฉันไม่เข้าใจ แต่ชีวิตของฉันสามารถเข้าใจในหนังสือเล่มนี้ได้หรือไม่ต้องมีการอุทิศตนตลอด มากเลยดังนั้นอาจารย์จึงเป็นคนหนึ่งที่อุทิศตนในการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะตั้งแต่ในระดับปริญญาตรีเพราะเป็นคนที่ไม่ฉลาดนั่นเองเพราะไม่ฉลาดจึงเห็นจุดด้อยของตนเองเวลาอาจารย์ในห้องพูดอะไรออกมาอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยว่าศาสนาคืออะไรวิถีชีวิตคืออะไรการสอนสังคมคืออะไร ลักษณะเช่นนี้ ดังนั้นการสอนสังคมเนี่ยนะคะอาจารย์ yasothara กำลังจะถ่ายทอดวิถีความรู้ชั้นสูงให้กับพวกเราทุกคนว่าในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาแล้วก็การสอนสังคมศึกษาเนี่ยที่จะจบออกไปเนี่ยที่กำลังจะต้องเรียนรู้เนี่ยอะไรบ้างที่จะเป็นจุดเด่นเราและอะไรที่เป็นจุดด้อยที่เราต้องพัฒนา แล้วจุดต่างจุดร่วมมันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะต้องบูรณาการ ของเราเนี่ยอย่างไรถ้าเรา ไม่ได้รู้อะไรเลยเราจะต้องพัฒนาตัวของเราอย่างไรเนี่ยเป็นต้นนะคะอย่ามองเพียงอนาคต เพราะปัจจุบันมันกำหนดอนาคตของทุกคน นะปัจจุบันมันกำหนดอนาคตของทุกคนเข้าใจนะคะ วันนี้คุณไม่เก่งคุณจบออกไปคุณก็ไม่เก่ง และก็ไม่มีใครเชิญคุณบรรยายคุณจะไปสอบครูคุณก็ไม่ได้คุณจะไปทำอะไรคุณก็ไม่ได้เพราะคุณไม่เก่งโลกไม่จดจำดังนั้นโลกจะเลือกจดจำบางคนที่มีซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันแตกต่างจากคนอื่นที่ แบบ ชัดเจนเข้าใจ แล้วก็มี power ที่ไม่ดับมอดไปในร่างกายของตัวเองอันนี้โลกจะจดจำแล้วโลกจะทำให้คุณดังขึ้นมาในที่สุดในศาสตร์ในศิลป์ในสายวิชาชีพของคุณนะคะดังนั้นการเรียนสังคมศึกษาจึงถือว่าเป็นศาสตร์ใหญ่ เพราะเราไม่ได้พูดเหมือนคณิตศาสตร์ที่อาจารย์บรรยายไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าเราไม่ได้บรรยายคณิตศาสตร์นะคะเราไม่ได้บรรยายเกษตรนะเราไม่ได้บรรยายพละศึกษานะคะเรากำลังบรรยายเกี่ยวกับสังคมการสอนสังคมซึ่งคุณจะรู้ทั้ง ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์และก็เศรษฐศาสตร์แล้วก็เข้ามาในอาทิตย์นี้วันนี้อาทิตย์นี้คุณจะต้องรู้ถึงศาสนาวิถีและก็กลุ่มชาติพันธุ์คุณจะต้องรู้พวกนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่าคุณกำลังไปสอน system ขนาดใหญ่มหึมาคุณกำลังสอนระบบโครงสร้าง ของมนุษย์ให้อีกกลุ่มหนึ่งฟังดังนั้นการเรียนสังคมศึกษาจึงถือว่าจะต้องสร้างความเข้าใจและจะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ว่าแต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่ว่าแต่ปรากฏการณ์ของคนไม่ว่าแต่ความเหลื่อมล้ำทางเพศไม่ว่าแต่ความหลากหลายทางเพศหรือไม่ว่าแต่ความเก่งของนักเรียนหรือไม่ว่าแต่ความไม่ฉลาดของนักเรียนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ การสอนสังคมศึกษาเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ที่มาของมันแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็มีวิธีในการแก้ไขอย่างไรเนี่ยเป็นต้นนะคะดังนั้นศาสนาจึงหมายถึงความเชื่อความศรัทธาการปฏิบัติพิธีกรรมต่างๆที่แสดงถึงความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะดังนั้นศาสนาจึงมีบทบาทสำคัญในการกำหนดค่านิยมและวิถีของคนในสังคมเห็นไหมคะมันมีอิทธิพลพอสมควรที่สามารถที่จะกล่อมเกลา ให้คนในสังคมเนี่ยเป็น pattern เดียวกันที่เราจะมองเห็นคือมุสลิมเลยที่เรามองเห็นคือคริสต์เลยที่เรามองเห็นคือบุดดิสต์เลยที่เรามองเห็นก็คือพราหมณ์ฮินดูเลยที่เรามองเห็นก็คือศาสนายูดาห์เลยนะคะที่เรามองเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกลุ่มก้อนของเขาแล้วก็จะมีค่านิยมของเขาเองอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นอัตลักษณ์แสดงถึงนัยยะว่า ความเป็นอัตลักษณ์แบบพุทธเป็นอย่างไรความเป็นอัตลักษณ์แบบมุสลิมเป็นอย่างไรความอัตลักษณ์แบบคริสต์เป็นอย่างไรนะคะยกตัวอย่างให้เราเห็นก็คือพระพุทธศาสนาในประเทศไทยพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักของประเทศนะครับของที่มานะคะซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมเห็นไหมมันไปถึงวัฒนธรรมของคนการกินการอยู่การใช้ความคิดนะคะการกระทำ practice learning อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันมีผลกระทบหมดเลยคือวัฒนธรรมและวิถีชีวิตการกินการอยู่การอาศัยนะคะการดำเนินชีวิตในทุกรูปแบบของคนไทยทั้งหมดดังนั้นพระพุทธศาสนาไม่เพียงแต่เป็นศาสนาเท่านั้นแต่